ยินดีต้อนรับสู่
โรงเรียนพ่อแม่ใส่ใจดูแลลูก
คงจะไม่มีวันไหน ที่เราจะไม่มีกัน และคงจะไม่มีวันสำคัญ เพียงวันใดวันหนึ่งเหมือนวันวาน เช้าฉันจะมีเธอ และสายเธอก็ยังมีฉัน วันนี้ เราจะมีกันและกัน พรุ่งนี้ก็ยังไม่ไปไหน อยากให้ทุกทุกวัน เป็นวันของเรา ที่จะไม่มีวันเหงาหรือเศร้าใจ อยากให้ทุกทุกวัน เป็นวันที่มีความหมายที่หัวใจ ได้มีกันและกัน คงจะไม่มีตอนไหน ที่เราจะสุขไปทุกวัน และคงจะไม่มีเหมือนกัน ที่น้ำตาจะไหลตลอดไป แต่ทุกฉันจะมีเธอ และสุขเมื่อเจอเธอยิ้มได้ พรุ่งนี้ ไม่ว่าจะยิ้มหรือร้องไห้ เราจะมีกันและกันตลอดไป อยากให้ทุกทุกวัน เป็นวันของเรา ที่จะไม่มีวันเหงาหรือเศร้าใจ อยากให้ทุกทุกวัน เป็นวันที่มีความหมายที่หัวใจ ได้มีกันและกัน
มาเยอะขวัญเอ่ย มาเยอะขวัญเอ่ย ชาวเมืองมาเบื้องขวานั่งเรียงราย เบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว ยอมรับขวัญอันเพลิดแพรว ขวัญมาแล้วมาสู่ถิ่นตน
คงจะไม่มีวันไหน ที่เราจะไม่มีกัน และคงจะไม่มีวันสำคัญ เพียงวันใดวันหนึ่งเหมือนวันวาน เช้าฉันจะมีเธอ และสายเธอก็ยังมีฉัน วันนี้เราจะมีกันและกันพรุ่งนี้ก็ยังไม่ไปไหนอยากให้ทุกทุกวันเป็นวันของเรา ที่จะไม่มีวันเหงาหรือเศร้าใจอยากให้ทุกทุกวันเป็นวันที่มีความหมายที่หัวใจ ได้มีกันและกัน คงจะไม่มีตอนไหน ที่เราจะสุขไปทุกวัน และคงจะไม่มีเหมือนกัน ที่น้ำตาจะไหลตลอดไป แต่ทุกฉันจะมีเธอ และสุขเมื่อเจอเธอยิ้มได้ พรุ่งนี้ไม่ว่าจะยิ้มหรือร้องไห้เราจะมีกันและกันตลอดไปอยากให้ทุกทุกวันเป็นวันของเรา ที่จะไม่มีวันเหงาหรือเศร้าใจอยากให้ทุกทุกวันเป็นวันที่มีความหมายที่หัวใจ ได้มีกันและกันอยากให้ทุกทุกวันเป็นวันของเรา ที่จะไม่มีวันเหงาหรือเศร้าใจ อยากให้ทุกทุกวัน
ก็มีความสุขนะครับที่ได้เห็นลูกๆหลานๆ เล่นกีฬา ก็ รู้สึก ดีใจครับที่มีกิจกรรมตรงนี้ ก็ขอบคุณนะครับ
อยู่บ้านหนูก็ไม่มีเวลาเล่นกับลูกนะคะ ถ้ามาอยู่นี่ก็ สนุกดีค่ะ
ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมค่ายครอบครัวของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมนะคะ กิจกรรมที่ชอบมากที่สุดก็จะเป็นกิจกรรมกีฬาสีเมื่อวานค่ะ เรารู้สึกว่าลูก ให้ความร่วมมือแล้วก็มีความพยายามที่จะทำ ในเกมต่างๆนะคะแล้วก็เห็นรอยยิ้มลูกรู้สึกว่าลูกมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราได้สานสัมพันธ์ครอบครัวด้วยเพราะบางทีเราทำงานเราไม่ค่อยมีเวลาอยู่ร่วมกัน
หนูได้มาเข้าค่าย วันนี้ดีใจมากค่ะ สบายดีมากค่ะ ก็ได้พาลูกมาเล่น
ยินดีนะมูลนิธิ เด็กอ่อนที่ได้จัดกิจกรรม ถือว่าจัดได้ดีมากอ่ะ ทำให้เด็กที่ขาดด้วย การออกมาเที่ยวอะไรเงี้ย จะได้มีโอกาสได้เที่ยวมั่งบางคนก็ไม่มีโอกาสเลย ก็จะพยายามเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดอ่ะ
สัญญาว่าจะดูแลลูกให้ดีมาก
สัญญาว่าจะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดแล้วก็ใช้ไม่ดุไม่ตีลูก
ขอขอบคุณมูลนิธิ เวชดุสิตใช่ไหมขอขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมูลนิธิเวชดุสิต
ที่หัวใจ ได้มีกันและกัน อยากให้ทุกทุกวัน เป็นวันของเรา ที่จะไม่มีวันเหงาหรือเศร้าใจ อยากให้ทุกทุกวัน เป็นวันที่มีความหมายที่หัวใจ ได้มีกันและกัน ให้หัวใจ ได้มีกันและกัน ให้ทุกๆวัน เป็นวันของครอบครัว